ผมเพิ่งทราบข่าวว่า พรรคประชาชน ได้เปลี่ยนแผนการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล เปลี่ยนมาเป็นการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตัวนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว โดยให้เหตุผลว่า ข้อสอบรั่ว ข้อมูล ของการอภิปราย หรือข้อมูลของญัตติ ตกไปอยู่ในมือบุคคลภายนอก ในลักษณะเกลือเป็นหนอน จึงจำเป็นต้องปรับ ยุทธวิธีการอภิปรายใหม่ ซึ่งถ้าหากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ก็เป็นสิทธิ์ ที่พรรคประชาชนสามารถทำได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นเกมการเมือง ก็ถือว่าพรรคประชาชน ได้วางแผนเรื่องนี้ แล้วก็ เปลี่ยนแผน อย่างแนบเนียน จนหลายคนเนี่ยคิดไม่ถึงครับ ถ้าหากใครจะบอกว่า ข้อสอบรั่ว อาจจะเป็นผลเสียต่อพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคประชาชน แต่ผมเห็นว่า เรื่องนี้ อาจจะ เป็นเรื่องร้ายที่กลายเป็นเรื่องดีก็ได้ เมื่อพรรคประชาชนเปลี่ยนใจพลิกเกมใหม่เป็นการอภิปรายตัวนายก รัฐมนตรีเพียงคนเดียว ส่วนตัวผมเห็นว่า จะมีผลดีต่อพรรคประชาชนอยู่ 7 ประการครับ คือ 1 เป็นการล็อกเป้าอภิปราย ตัวนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว รู้อยู่ว่า คุณแพทองธารยัง อ่อนด้อยเรื่องการตอบคำถาม เรื่องการ ที่จะ ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างอ่อนหัด อย่างไร้เดียงสา เมื่อถูกถล่มจากพรรคฝ่ายค้านหลายคนรุมเข้า ก็อาจจะตกม้าตายกลางสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ครับ 2. พรรคฝ่ายค้านสามารถที่จะอภิปรายเชื่อมโยง ไปยังนายทักษิณชินวัตรได้ ซึ่งเป็นบุคคลภายนอก ถ้าหากญัตติของพรรคฝ่ายค้านเขียนถึงการถูกครอบงำจากบุคคลภายนอก และก็สามารถเขียนญัตติครอบคลุมไปถึงการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ทางการเมืองกัน ในการจัดตั้งรัฐบาล กับครอบครัวชินวัตร ก็สามารถที่จะอภิปราย โยงไปถึงนายทักษิณชินวัตรได้เต็มๆก็ถือว่าเป็นการอภิปราย ทั้งนางสาวแพทองธารและ นายทักษิณด้วยครับ 3เป็นการลบภาพ พรรคประชาชน กับพรรคเพื่อไทย ที่มีความสัมพันธ์กัน ที่ผู้นำจิตวิญญาณทั้งสองพรรค ไปดีลกันที่ฮ่องกง มีการ ตกลงกันทางการเมืองทำให้ ประชาชนเคลือบแคลงไม่ไว้วางใจว่าพรรคการเมืองสองพรรคนี้ จะค้านกันจริงหรือเปล่า จะสู้กันทางการเมืองจริงหรือเปล่าหรือจะเป็นแค่ พวกเดียวกัน DNA เดียวกัน จะเปลี่ยนจากพรรค ฝ่ายค้านเป็นพรรคฝ่ายคอยหรือไม่ ก็จะได้ลบเรื่องนี้ไปครับ 4 เป็นการสร้างความหวาดระแวงกันในพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าอภิปรายนางสาวแพทองธารคนเดียว ก็จะโหวต คนเดียวถ้าพรรคฝ่ายค้านอภิปรายเข้าเป้า มีหลักฐาน ที่น่าเชื่อถือ ก็จะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลคิดหนักที่จะโหวตให้ นางสาวแพทองธาร และก็ต้องไม่พะวะพะวงว่า จะถูกเอาคืนจาก พรรคเพื่อไทยจะถูกโหวตสวนเพราะ มีการอภิปรายเพียงคนเดียวพรรคร่วมรัฐบาลอื่นไม่ถูกอภิปราย เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องการไม่โหวตให้กันครับ 5ครับ พรรคประชาชนเสนอ ว่าขอวันอภิปราย5วัน วิปฝ่ายรัฐบาลจัดให้2วัน เมื่อจัดให้2วันอภิปรายตัว นางสาวแพทองธารเพียงคนเดียว ก็สามารถจัดเต็มได้เลย จัดเต็มได้เต็มที่2วันเพียงพอสำหรับการถลกหนัง หรือขึงพืช ตัวนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวครับ 6 เมื่อ มีการ อภิปราย นายกรัฐมนตรี เพียงคนเดียว ก็สามารถที่จะคัด ตัวผู้อภิปรายเกรด A ได้เลย เอาตัวจับจับ ตัวเจ๋งเจ๋ง อภิปรายนำเสนอดีข้อมูลดี อภิปรายแล้วได้คะแนนคนเชื่อถือ ก็สามารถคัดตัวได้ถ้าหากว่าอภิปรายหลายคน ตัวผู้อภิปรายอาจจะกระจัดกระจายไปอภิปรายบุคคลอื่นด้วยแต่เมื่อมีนางสาวแพทองธารคนเดียวก็คัด คนเด่นคนเก่ง คนนำเสนอดีอภิปรายดีเป็นผู้อภิปรายได้ครับ 7ครับ การเปิดอภิปรายแบบตัวต่อตัวไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว ทำให้ถูกใจ พวก hardcore พวกซาดิสทางการเมือง หรือพวกด้อมส้มกองเชียร์ ที่อยากจะเห็น พรรคประชาชนสู้ กับพรรคเพื่อไทยแบบหมัดต่อหมัดแลกหมัดกันแบบใครดีใครอยู่ อันนี้ถูกใจกองเชียร์เลยครับ เพราะถ้าจะให้ประเมิน ผมคิดว่าการอภิปราย ทั้งคณะหรือรายบุคคล กับการอภิปรายไม่ไว้วางใจตัวนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวผมคิดว่า อภิปรายตัวนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเนี่ย จะได้ผลมากกว่าจะดีกว่า เพราะยุทธวิธีทางการทหารถ้าเด็ดหัวแม่ทัพได้ ไพร่พล ทหาร ก็จะ แตกทัพ หนีทัพกัน โดยปริยายพ่ายแพ้โดยปริยาย เพราะเป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีที่ถูกต้องแล้วเด็ดหัวแม่ทัพก่อนตีขุนพลก่อน อภิปรายไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว อันนี้ผมสนับสนุนครับ